แต้ว ณฐพรโคเวอร์เต้นเป็นลิซ่า Blackpink ลบทุกคำสบประมาทลายเต้นชัดมาก ต้องบอกเลยว่านอกจากงานแสดงแต้ว ณฐพรนั้นยังชื่นชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ บ่อยครั้งที่เรามักเห็นแต้วออกมาโชว์ลีลาเต้นอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่เธอต้องกักตัวเองอยู่บ้าน ซึ่งบอกเลยว่าถึงแม้การเต้นของแต้วนั้นดูเหมือนจะเจอดราม่าอยู่บ่อยๆ แต่ทางด้านแต้วก็ไม่เคยสนใจกับดราม่าใดๆทั้งสิ้น เจ้าตัวยังลุกขึ้นมาเต้นสะบัดในบ่อยครั้ง ล่าสุดหลังจากที่ลิซ่า Blackpink ได้ปล่อยเพลงใหม่โซโล่เดี่ยวออกมาในเพลงลลิสา ซึ่งทางด้านแต้ว ณฐพรก็ไม่พลาดที่จะออกมา cover เต้นในทันทีทันใด โดยงานนี้บอกเลยว่าหลังจากปล่อยออกมาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทางด้านแต้วก็ได้ออกมาโชว์สเต็ปแบบปังๆ ซึ่งหลังจากลงคลิปไปต่างมีเพื่อนร่วมวงการแห่เข้ามาคอมเมนต์กัน ว่าไวมากแกะท่าได้เร็วมากๆ แต่ว่าจะเป๊ะขนาดไหน ไปชมจากคลิปกันได้เลยค่ะ